คนเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้ชอบคนดีอย่างเดียว บางทีมันก็ชอบคนชั่วนะ
ครับ
ผม <laughs> อ้าวจริง ผมเนี่ยมีพี่คนหนึ่งเป็นพี่ผู้หญิงที่สนิทกันมากนะ แล้วผมรับปรึกษาปัญหาคือรับฟังอย่างเดียวเนี่ย นะแกระหองระแหงกับแฟนเนี่ย นะแกพูดให้ผมฟังเนี่ย2 ปี 3 ปีนะ แฟนแกนี่ชั่วทุกอย่างไม่มีดีอะไรเลย
แต่ไม่เลิก
ไม่เลิกคือเจ้าชู้ขโมยเงิน เล่นพนัน เหล้ายาอะไรแบบตบตีด้วย
ครับ
ครบคือถ้าเรียกว่าโทษนะฮะรวมความสารพัดเลวแบบ
มีครบถ้วน
ครบหมดทุกอย่างเลย นะแล้วก็แบบ
แต่บ่นอยู่ได้3 ปีแสดงว่าไม่เลิกไง
บ่นอยู่3 ปีไม่เลิก
เหตุผล
ผมก็ถามบอกว่าพี่ผมถามจริงเหอะมันชั่วขนาดนี้พี่รักมันได้ยังไง
เออ
เขาตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
ครับ
บอยพี่พูดตรงๆนะถ้าผู้ชายที่เป็นคนดีสุภาพเรียบร้อยเนี่ย พี่ถือว่า ไม่แมน พี่ชอบคนที่เหี้ยถ่อยชั่วเจ้าชู้ถ้าคนดีๆพี่ไม่ชอบพี่ถือว่าไม่ท้าทายเพราะฉะนั้นพี่จะชอบผู้ชายชั่วถ่อยเลวเจ้าชู้ติดพนันทุกอย่างถ้าเลวนี่แกชอบหมด
ถามนิดนะ
ฮะ
เขาเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่า
<laughs> ใช่